มาแล้วทีมงานเรามากันแล้วนะครับผมโอ้ สุดยอดเลยครับผม ได้สนุกกันแน่นอนนะครับกับทีมงานสาวน้อยงานฟรีนะครับแม่เจ้าภาพพ่อเจ้าภาพ เพิ่นใจดีครับพี่น้อง มีเหตุการณ์คัดพระเข่ากันเกิดขึ้นครับ ถ้าไม่จ้างสาวน้อยเขาจะไม่ทำบุญนะครับ ป๊าดอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย อีหลาอุ๋งอิ๋งจะมันมีบุญ จอดไส จอดไส ข้างหลังบ่ ไม่ได้พ่อเราใจดีที่หยังเนี่ยเจ้าภาพ บอลบอล ถามพ่อแล้วน่ะจอดอะไรมาข้างหลังเจ้าภาพ
ก็ต้องหาพยุทธ์มาคุยครับ
คุยป่ะ
เจ้าภาพเขาจะให้ไปจอดข้างทางปิดทางฟังพุ่น
อ่า
แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะเอาหลังเวทีฮอด
อืม อืม
ก็เลยว่าต้องคุยกับประยุทธ์
คุยป่ะ
ให้ประยุทธ์มาคุยครับว่าเพิ่นสิเอาจั่งใด
คุยป่ะ เอาคันเพื่อนให้จอดก็จอดตัวเนาะ
จอดนอกปุ๊บของดีบัด
โอ้ยมันก็จอดประจำอยู่
ป้าก็มีหนูคนเดียว
เลี้ยงก็พอ
การเขามาละปาน
เพิ่นจัดการกันละมั้ง อ่า
ไอ้ซีเดินหา
เปิดหายังเมสซี่สเกต
เราก็หาไปหาเราดูข้างนึงเราจะเข้าน้ำนั่น
ใส่ใส่
นั่นเร็ว
เสร็จ เสร็จ
ๆอยู่พี่
เสร็จ
จากตัดผมเราบอกไปแม้เราอยากตัดผมให้เจ้าได้นั่น
คือหน้ารถล่ะ โอ้มันหยาดกูคักนอกซิดนี่เนาะ อ้าวปล่อยสโมกแล้วครับ
ไม่ขโมยขาแล้ว
ปันเลยนะ
ไม่ขโมย แล้วกลางแบบนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเมื่อวาน กินฮอดกินฮอดคลิปแรกครับพ่อ
วันนี้ได้กี่คลิปแล้ว เมื่อเช้าทำไมไม่ถ่ายตอนออกมา
เมื่อเช้าคากินข้าวอยู่ครับแม่เจ้าภาพเลี้ยงดีมากเลยครับ
ค่าสแต็กตัวนี้
ครับ แม่เจ้าภาพ กำลังติดเครื่องเลยพ่อแม่เจ้าภาพบอกเดี๋ยวอย่าเฝ้าไปมากินข้าวก่อนกินข้าวกินน้ำก่อนจังไป
กินข้าว เพื่อน happy เด้อเมื่อคืนนี่นี่ก็คือกันนี่
แม่
เนี่ยถ้าได้ที่อย่างนี้เนี่ย ป๊าด
แต่ว่าคนแน่นจริงๆนะเมื่อคืน
วันนี้ยิ่งจะเยอะ
ครับเมื่อคืนผมวิ่งออกไปรับนางเอกออมแอมกับพี่สุสายใยอยู่ข้างหน้าเข้าไม่ได้เลยคนแน่นเต็มทางหมดเลย
เพราะ
นั่นแหละ
ได้วิ่ง เดิน พาเดินมา รถเข้าไม่ได้
ตอนที่เจอน่ะ
ใช่
พอยุทธหอดไซแล้วนี่
อันนั้นออกมาอันนั้นเข้ามายัง
ฮะ
ยังครับไปรอ
พอยุทธหอดไซแล้วนี่
เพราะท่าน
เดี๋ยวเข้ามา
แกสวนกับผมตอนหน้าปากซอยอ่ะเขาบอกแกเข้า แปลรถไปคันหนึ่ง
เข้าไหน อ๋อ
ลำเพลินโชว์
แต่เบื้องแล้วก็น่าจะได้ไปจอดข้างนอก
เจอกันแล้วเจอกันอีกแล้ว นี่รถติดลมมาเมื่อเช้า
ไม่รู้ครับผมออกมาก็
บอก
รถบัสออกมาก่อน
บรรยากาศสดๆเลยนะครับ ซักใช้อีก สนามกว้างขวางมากเลยครับวันนี้ แม่หลอดไปแล้ว สุดยอดดีเลย แดนเซอร์ในตำนาน ไปนอนวัด นอนไหนเพื่อน พู้นน่ะพู้น คันได้เอิ้นกันมากินล่ะ
ค่ะแม่น <laughs> ฮักกันค่ะคอสตูม
พี่ก็มีเดะ ไป เพื่อนข้าวต้มเพิ่นเอามาอีกแล้วขนมข้าวต้ม ครูต้องปิ้งปลาก็มีหั่น
ต้องมันชอบเนี่ย
เพิ่นน่ะ ปิ้งปลา
หนุ่ยสายห่อต้องสายห่อ
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งปลา
ต้องเอ้ย
เดี๋ยวเอาไปไหนกัน
เอาแบ่งกันกินเลยพอเราเอามาให้
นี่ของแท้
อร่อยอร่อย
นี่ ไว้บนรถ
ป๊าดเป็นตาคนหลายครับมื้อนี้
เปิดที่เปิดเอาขนม
เขามาแล้ว
เปิดรถดิ ขนม
เอาไปขึ้นไว้มุดสิขึ้น
เด็ก
อย่าไปขึ้นรถมุดขึ้น
ข้าวต้มอย่าง
ฮะ อร่อย
ดูมาหาร้านอาหาร มีคนเข้าเพลแล้ว
เอานี่ไปกินนะนี่คู่ตอง
ไปอาบน้ำแล้วค่ะแต่ว่าเราก็ต้องไปอาบน้ำนะคะ
ก็แล้วแต่
อีพ่อเอาเพิ่งมาอาบด้วยกัน
ทำอุ้ยอีสัตว์ มึงดูหน้ากูก่อนสิ
เดี๋ยวพาพี่น้องดูบรรยากาศ รถทัวร์เรามาแล้ว
เขาดูช่องฉันหมดแล้วจ้ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเขาก็มาดูช่องหนูค่ะ
ใครจะไปดูช่องนั้นเงียบจะตาย อย่างกับป่าช้า
ไม่เงียบเลย
มันมีกระแสแล้วค่ะขึ้นมา2 วันแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็ไปแล้ว เห็นกันอยู่ดัดๆเดี๋ยวก็ไปแล้ว
ไม่อาบน้ำ
แรงไหมเดี๋ยว
จะไปอาบน้ำอยู่
เดี๋ยวก็ไปแล้ว
ไม่เขามีว่า ตรงไหนห้องน้ำอะ
ไปวัดดีกว่า
ตรงไหน
แต่ไปนี่ก็สะดี
นี่บอกอันนี้เห็นอยู่นี่บอก วันนี้ใส่เสื้อสีขาว
ได้ที่หาล้านนี่ละ ทักบอกแล้วได้4-5 ล้านนี่ละกีบ
เหมือนว่าหันใส่หนีเข้าไป
ก็งวดส้นงวดว่าท่านใส่หามึง เดี๋ยวท่านเบาดังปะนะ
พี่น้องคะ
เป็นผู้หนาเหลืองคือเสือ เอาความหนาเหลือง
เหลือง อีเบียป่ะนี่แหลคือขี้ดิน
เอาเป็นหนาเหลืองนี่
เหลืองมากเลยไม่มันไม่ค่อยอาบน้ำมันสกปรก หน้าไม่เหลืองเท่าไหร่นะแขวเหลืองเหลือง
หนูเป็นคน
ได้แขว บัวเหลืองธรรมดามีเขียวพอแขว เรียกว่าแขวบักย่าวไหมแขวบักย่าวโอ้ยคือน้ำขี้สีกนี่
หนูเป็นคนผิวสามสี
สีไหน
สีเหลืองสีแดงสีเขียว
สรุปแล้วดำ
<laughs> สีเหลืองกับยู
ไปอาบน้ำไป อ่ะพอกันคลิปไหนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ